ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะ ยอมรับเลยค่ะว่า มีกำลังใจมากๆ เพราะว่าหลายๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าในคอมเมนต์หรือใน inbox เนี่ย คือจะเป็นแนวนี้หมดเลยว่า move on มานานแล้วแต่ ไม่เคยทำได้จนมาเจอคลิปหนา บางคนบอกเปิดวนดูหลายๆคลิปดูซ้ำๆซ้ำๆจนดีขึ้นนาเป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยคิดว่าความรักครั้งเนี้ยคือที่สุดของนาแล้ว มันมองเห็นภาพตอนเราแก่เฒ่าตอนเราแบบแบกหามกันหรือป้อนข้าวกันในวันที่เราหัวงอก จนวันนึงมันเหมือนเราโดนเตะตัดขาให้ล้มแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย ปากก็บอกเก่ง ปากก็บอกว่าทำได้ค่ะ แล้วก็พยายามลุกขึ้นได้ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ไหว แต่นะใช้เวลาอยู่กับตัวเองประมาณสามเดือนค่ะ move on ได้แบบตัดขาด หนากลับไปยิ้มกลับไปทักทายกับเขาได้โดยที่หนาไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรแล้ว อยู่ในสถานะของเมียเก่าแบบสมบูรณ์แบบ วันหนึ่งที่หนาเคยรักคนคนหนึ่งมากๆ วันที่เดินออกมาก็ยังรักอยู่ค่ะ แต่แค่สถานะมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนเป็นคนที่เคยเป็นอดีตกันมาแล้ว และเราก็ยังคงหวังดีกับเขาตลอด แล้ววันหนึ่งน่ะก็รู้ว่าพอเราไม่คิดไม่แค้นเราไม่โกรธเราสบายใจ วันที่เรายังโกรธวันที่เรายังคิดยังแค้นยังแบบอยากให้เจ็บกว่าเราอยากให้ช้ำกว่าเรา มันกลับสะท้อนว่า ก็ฉันเจ็บมาไง แต่ในวันนี้มันไม่เหลือแล้วความเจ็บปวด มันไม่เหลือแล้วภาพเดิมๆ วันที่เคยทุกข์เคยร้องไห้มันลืมไปหมดเลยอะไรอยากจะมาแชร์มุมที่หนาเคยเจอค่ะ เผื่อมันจะทำให้ใครบางคนหรือใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปหนาแล้วดีขึ้นเหมือนหนามันจะยังทำไม่ได้ค่ะ ถ้าแผลมันยังใหม่ แต่พอนานไปถ้าคุณฝึกจิตใจคุณไปเรื่อยๆ หาสิ่งดีๆให้ตัวเองโฟกัสที่ตัวเอง ฉันเป็นเมียที่ดีแล้ว ฉันเป็นคนรักที่ดีแล้ว ฉันกลับมารักตัวเองได้แล้ว ใครจะเดินเข้ามาหรือใครจะเดินจากไป เขาไม่มีวันทำให้เราช้ำแบบนั้นได้แล้ว มันจะทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นญาติพี่น้อง คุณจะมีสติ และคุณจะบำบัดใจตัวเองได้ ไม่ว่าคุณเจอคนที่ toxic กับคุณแค่ไหน ยินดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้ง ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีคนใหม่จำไว้นะคะว่ามีสติในทุกก้าวย่าง การจะคัดเลือกคนกลับเข้ามาอีกครั้งเนี่ย คิดดีๆ ศึกษาดูดีๆ ศึกษาจิตใจ ศึกษาเบื้องลึกของหัวใจคนคนนั้นดีๆ ก่อนที่คุณจะเทใจของคุณลงไป แต่ต่อให้วันข้างหน้าคุณจะผิดหวังซ้ำๆ คุณจะไม่ช้ำเท่าครั้งแรก เพราะคุณรักตัวเองเป็นแล้ว